เจ้า กะขออนุญาตทักทายสบายดีหมดทุกคน ชาวเน็ต ชาวเฟซบุ๊ก ชาวยูทูบ ช่องบุญอ้วน ชาแนล แฟนเพจ FC ดาวดวงใหม่
มื้อนี้เปิดหนองรวม
แม่น เปิดหนองรวมมื้อนี้ ทางเฟซบุ๊ก มื้อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชม มันฮ้อนมันเอาเนาะพี่น้อง มาลงน้ำมาเบิ่งมาชมเพิ่นหาปลาเนาะ มากินปลา กะก่อนสิไปเบิ่งไปชมกะอย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากไว้แน่ กดติดตามทางช่อง กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ คอมเมนต์ซับสไครบ์ เพื่อสิบ่ได้พลาดในโอกาสที่ต่อๆ ไปที่เฮ็ดคลิปหน้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน ปาดโธ่ เพิ่นว่าได้แล้วสองโตบักใหญ่ โอ้โธ่ สองโตบักใหญ่ หักพดไม้ตีไว้กะบ่พังพี่น้อง บัดนี้กะสิบ่ได้เว้าหลายยายห่าง สิให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมคลิป ไปเบิ่งนำกันให้เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้อง ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใด ไปเบิ่งนำกันเลย มื้อนี้เพิ่นสิได้ปลาใหญ่หลายบ่ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง กำลังหาอยู่ ไปเลย ไปลุ้นนำกันเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ คนกะหลวงหลายพายมากเลยพี่น้อง เอาเด้อ เอาให้มันหมานๆ เด้อมื้อนี้เด้อ ให้มันได้ตัวใหญ่ๆ เด้อมื้อนี้ ให้มันได้กินง่ายเด้ เออ วางนั่นแหละ วางนั่นแหละ คือสิมีตัวใหญ่อยู่ บ่ทันได้หลายดอกพี่น้อง เพิ่นกะเอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำเนาะ ผู้ฟักก็ฟักทางเพศหญิงเพิ่น ผู้ฟักสิเฮ็ดก้อย ฟักแหน่ เฮ็ดก้อยแหน่ พะนะวะ โอ้ กะบ่หลายปานใดเนาะ ตัวใหญ่ก็ยังบ่ได้ทันได้หลาย ได้แต่ตัวน้อยๆ พะนะวะ สิมาเฮ็ดก้อยก่อน ผู้ปิ้งก็มี ผู้จี่ก็มี ทางนี้ก็ทั้งมีปิ้งมีจี่ ทั้งมี เบิ่งเด้อ สิอย่าถ่ายคลิปก่อน สิไปหาเบิ่งปูเบิ่งปลานำหมู่ก่อน พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไปหาเบิ่งปูเบิ่งปลาก่อน สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี บ๊ายบายไปก่อน